สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดแนวทางเด่นเลขเด็ดรู้ก่อนออกสูตรงวดต่องวดเลขเด็ดมาเลยค่ะ สูตรจะเป็นสี่สูตรสูตรแรกจะเป็นหลักพันรางวัลที่สองบวกหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งหลักสิบรางวัลที่หนึ่งบวกหลักสิบรางวัลที่สามหลักร้อยรางวัลที่สองบวกหลักพันรางวัลที่สามและหลักร้อยรางวัลที่สามบวกหลักร้อยรางวัลที่สามค่ะก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดรับสูตรงวดต่องวดค่ะสูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยเอาละค่ะเราก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น แปดสิบสี่คูณเก้าสิบเก้า ค่ะ เท่ากับ แปดสามหนึ่งเก้า แปดคูณสี่สิบหก ค่ะ เท่ากับ สามหกแปด หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ไปเลยค่ะ สี่สิบแปดคูณสามสิบสาม เท่ากับ หนึ่งห้าแปดสี่ เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็น หก ศูนย์ เก้า สาม แปด หนึ่ง ห้า และ สี่ ค่ะ เลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น ศูนย์บวกเก้า เท่ากับ เก้า หนึ่งบวกแปด เท่ากับ เก้า สามบวกหนึ่ง เท่ากับ สี่ และ ห้าบวกห้า เท่ากับ สิบ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขศูนย์ค่ะ แนวทางเลขเด็ดที่ได้จะได้เป็น แปดสามหนึ่งเก้า ศูนย์สามหกแปด หนึ่งห้าแปดสี่ หกศูนย์เก้าสาม หกเก้าสามแปด เก้าเก้าสี่ศูนย์ และ แปดหนึ่งห้าสี่ ค่ะ ในสูตรนี้มีเลขเด็ดรางวัลใหญ่เข้าเต็มๆสามรางวัลใหญ่ด้วยกันนั่นคือ หกศูนย์เก้าสาม หกเก้าสามแปด และ เก้าเก้าสี่ศูนย์ ค่ะ ตัวเลขที่เข้าทั้งหมดนะคะ ก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดรู้ก่อนออกเลขเด็ดมาเลเต็งเลขเน้นๆในงวดที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยนะคะ โดยการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น เก้าสิบเก้า คูณ สี่สิบ ค่ะ เท่ากับ สามเก้าหกศูนย์ หกสิบ คูณ เก้าสิบสาม ค่ะ เท่ากับ ห้าห้าแปดศูนย์ และ หกสิบเก้า คูณ สามสิบแปด ค่ะ เท่ากับ สองหกสองสอง เลขเดี่ยวที่ได้ค่ะ จะได้เป็น สอง เก้า ศูนย์ สาม หก ห้า และ แปด ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะ จะได้เป็น ห้าบวกศูนย์ เท่ากับ ห้า หกบวกสองเท่ากับแปด ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด และหกบวกหกเท่ากับสิบสองใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสองค่ะแนวทางเลขเด็ดคู่ชุดที่เราจะจับคู่ชุดให้ก็จะได้เป็น สามเก้าหกศูนย์ ห้าห้าแปดศูนย์ สองหกสองสอง สองเก้าศูนย์สาม สามหกห้าแปด ห้าแปดเจ็ดสอง และ เก้าสองเจ็ดแปด ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดบอกทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย